โอ้
ว่าวมีทั้งหมดหนึ่งสองสามสี่ห้าเส้นห้าลำ
นี่ สาว ด้วย เมื่อคืนว่าเด็ดแล้วไฮไลท์ของงานคืนนี้แม็ก วี เอส เวียดนาม โอ้ยอยาก
ผมสมนึกรอดนวลอยู่จาก
จากไหนครับ
บอกว่าน้องตีลังกาอยู่นะคะ
ทีมของ นาป่าทุ่งสง
ให้พลิกกลับมาหน่อยให้น้องนั่งตรงๆหน่อย
จังหวัดนครศรีธรรมราช พอดีผมเป็นวิทยากรเกี่ยวภาคสนาม
น้องอย่าดื้อ อ่านะอ่า
อ๋อพอดีเลย
วิทยากรภาคสนามเกี่ยวกับว่าวบินสูงประเภทว่าวบินสูงเนี่ยของ
น้องจับน้องนั่งนิ่งๆ นะคะค่อยๆขยับ ขอบคุณนะคะ
ชมรม ของ
ประชาชนเป็นห่วงนะคะว่า
ของการกีฬาแห่งประเทศไทยในราชูปถัมภ์
น้องจะตีลังกาแล้วให้อยู่นิ่งๆ
อ๋อ
ครับผม
แล้วการตัดสินที่เขาแข่งกันเขาตัดสินยังไงฮะ
ไม่รักดีนะคะเต่าทอง
ตัดสิน ประเภทว่าวบินสูงเนี่ยมันเป็นตีเป็นขั้นบันได
น้องไม่รักดีน้องจะตีลังกาอยู่เรื่อยเลย
อ่า
ดูยังไงฮะดูยังไง
นะเต่าทองสีม่วงนะคะตอนนี้คู่กับสีแดง
อ่ามามาข้ามมาเลย
อ่าสวยๆฝาข้างกันทีเดียว
บินสูงเนี่ยเขาจะดึงเอ็นจากจุดโน้นจุดโน้นมันจะมีจุดจุดขีดเส้นไว้
หาที่นั่งได้นะคะในเต็นท์โดมนี้ มีเก้าอี้ให้นั่งด้วยนะคะแล้วก็ท่านก็ซื้อของแล้วมีกาแฟ
จากจุดหน้าเกไปถึงโน้น แล้ว ว่าวแข่งกันรอบละห้าตัว
อยู่ข้างๆเรามีว่าวตัวเล็กตัวน้อยจำหน่าย
จะผูกเอ็นไว้ตรงนี้ ผูกผูกเอ็นไว้ที่เกทั้งห้าตัวเลย
ตรงกองอำนวยการตรงนี้เลยนะคะราคาเริ่มต้น
เดี๋ยวผมรวบเดี๋ยวผมรวบ
อ่าทั้งห้าตัวเลยแล้วก็
อยู่ที่ กาแฟนะคะก็เป็น
ว่าวจะตีขึ้นมา
น้ำโซดาโรบัสต้าเป็นกาแฟผสม
แตะขั้นตัวตัวที่ขึ้นแตะขั้นสูงสุดเป็นตัวผู้ชนะ
โซดา
ดูยังไงครับดูหมายถึงเราดูตรงนี้ใช่ไหม
กาแฟโรบัสต้า คาราเมลตรามาโร่อร่อยมาก
อ่าครับดูตรงนี้เลย อ่านี่สมมุติว่าขั้น
ถึงมาก
สมมุติว่าเอ็นนะสมมุติว่าเอ็น
เสนอ
มันจะผูกไว้ตรงนี้
ให้เราได้พูด
อืม
แล้วมันจะตีแบบนี้
จ้อยๆ
ถ้า
จ้อยๆอยู่อย่างนี้ค่ะด้วย
ถ้าแตะมันจะแตะแบบนี้มันจะร่วงลงไปแบบนี้เลยครับ
กาแฟ ตอนนี้เป็นไงฮะ
อ๋อ
อ่ามันจะร่วงไปแบบ
อ๋ออ๋อ
วันสุดท้ายมี
นี้
ก็คือใครสูงสุดตรงนี้ก็คือชนะใช่ไหม
โชว์นี่แม็กโชว์มาบอกไหม
อ่าครับไม่ไม่จำเป็นต้องสูงสุดถึงนี้หรอก แค่นี้ก็ชนะแต่ว่าถ้าเพื่อนขึ้นมาไม่ถึงอ่ะคือคือคือจะชนะ
โอ้โห
อืม
แปดรายการนะคะท่านผู้ชม
ครับ
อ๋อเอาเอ็นผูกตรงนี้ใช่ไหม
มีอะไร
อ่าครับเอ็นผูกตรงนี้
ก็เชือกว่าวนั่นแหละขึ้นไปใช่ไหม
อ่าครับผมแล้วก็
เปิด
แล้วตัวนี้คือ
สี
โดยพี่ตูน
ไอ้ตัวนี้มาผูกหลังไว้
หนึ่ง
แต่ว่าตัวหลักคือสีเพื่อจะได้จำได้ว่า
หนึ่งคน โชว์สิบสามตัวเขาบังคับยังไง
ว่าวทีมไหนสีอะไรสีอะไรผูกที่เอ็นไว้
อ๋อ อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจ
เราเริ่มกี่โมงคะเนี่ย
อ่า
ถึงว่าเห็นมุงอะไรกันอยู่ตรงนี้ก็สงสัยว่าเขา
เราจะเริ่มตอน
อ่าครับ
ตัดสินยังไง
ทุ่ม
ตัวนี้ในการเชียร์ว่าวมันจะรู้ว่าของใครอยู่อยู่สูงอยู่ต่ำ
เก้านาฬิกาของวันนี้ท่านอย่ากระพริบตา ถ้าท่านไม่ได้รอจนถึงสิบเก้า
มันจะตีเดี๋ยวเดี๋ยวเวลารอบรอบรอบเวลาขึ้นรอบเดี๋ยวค่อยดู
จะต้องรออีกสามร้อยหกสิบห้าวันเพื่อมา
ถ้าสูงสุดนี่ก็คืออันนี้ก็คือ
อ่า
เจอ
ใครสูงสุด
ครับผม
แต่ไม่รู้จะได้เจอหรือเปล่านะ
คนนี้เขาจะชนะเลย
คือว่าถ้าในสามนาทีในขันก่อนจมถ้าบังเกิดราตรีหมดนกหวีดจะดังคือหมดรอบเลยชนะไปเลย
เพราะโชว์เนี่ยเขาจะมีไปเรื่อยๆนะคะ แล้วลำดับที่สองนะคะเป็นการโชว์ชุด
อืมอ๋อหมายต้องให้ล้มไม่หมดเลย
อ่าถ้าล้มหมดเพียงหนึ่งนาทีก็หมดเลย
Revolution สี่ตัวหนึ่ง
อ๋อ
นกเกครับ
คน
อ๋อ
สี่สายจะเก่งมากเลยนะ
ก็ถือว่านกเก อ่า
ว่าแล้วเข้าใจแล้ว
น้องแม็กของเรา
อ่า
โอเคครับ
เยาวชนนะคะจังหวัดสุราษฎร์ธานี
สงสัยสงสัยว่าแข่งยังไง
อ๋อ
ยังไง
โชค
ไม่ต้องรอนกเลย
อ๋อมีกี่ขั้นครับเนี่ย
อ่าเกตัวนี้มีอยู่ยี่สิบสามขั้นตัวนู้นตัวนู้นยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบสามขั้น ถ้ายี่สิบสามขั้นถ้าไม้
เอ้ยยี่สิบ
โอ้เมื่อกี้แอบ
ตก
สามตัวนู้นยี่สิบห้า
แอบถามแล้ว
ถ้าไม้ตกยี่สิบสามอันก็คือชนะเลย
บอกว่าต้องใช้สภาพกำลังขนาดไหน
จบเลย